วันนี้สวนกำลังจะตอนกิ่งมะละกอ แก้วกลางดง กิ่งที่เรามี ไม่ใหญ่มาก เราก็ สังเกตสีของกิ่งตั้งแต่โคนมันจะออกสีขาวนวลแล้วก็ขึ้นสีเขียว สวนก็จะเลือก เหนือ สีขาวนวลขึ้นมานิดนึง ตอนแบบนี้เป็นวิธีการตอนแบบง่ายๆ คือ เรา เจาะครึ่ง ต้น กิ่งที่มี ค่อยๆนะคะ ไม่งั้นหัก เมื่อวานเจอไปหนึ่งกิ่งหัก โอเค ได้ละ แล้วก็ ไม้จิ้มฟัน ที่สวน ใช้น้ำยาเร่งราก โดยสูตรของที่สวนเอง แช่ไม้จิ้มฟัน แล้วก็ ใช้ไม้จิ้มฟัน คั่นเรารอยผ่าที่เราผ่าไว้ เรียบร้อย รอยผ่าที่เราผ่าเราก็ใช้ไม้จิ้มฟัน คั่นไว้ แบบนี้ แล้วใช้ถุงดิน ซึ่ง มันเป็น เหมือน กากมะพร้าวบ้านเรา แต่ที่ญี่ปุ่นเขามันจะขายอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ ผ่าถุงดิน อ่ะ เวลาโต๊ะใช้ถุงดิน ตัวนี้ แช่น้ำ ให้นิ่ม กำให้แน่น เขาไม่แตกตัวนั่นก็คือใช้ได้ แล้วก็ไม่มีน้ำซึม ออกมา นั่นก็คือถือว่าใช้ได้แล้วเห็นไหมคะ คือ ดินในถุงของเราต่อให้กำแน่นแค่ไหนก็ช่างไม่มีหยดน้ำหยด นั่นก็คือ แล้วเขาก็เกาะตัวเป็นก้อนนั่นก็คือ เหมาะที่จะ เอามาทำเป็น ถุงกิ่งตอนนะคะ โอเค นี่ ผ่าครึ่งถุง แล้วก็ ห่อ รอยผ่าที่เราผ่าไป ตามนี้เลย กะให้พอดี อันนี้ไม่พอดี ไม่ทำไม โอเค นี่ มัดให้แน่น ด้วยว่าเขาค่อนข้างจะกิ่งเล็กก็เวลาดึงหรือมัดก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นหักได้ค่ะ นี่ ปีนี้เรามีกิ่งของแก้วกลางดงที่พร้อมจะ ตอนน่าจะ สนุก เพราะว่าเลือกตอนเฉพาะกิ่งของ ต้นกระเทย ปีที่แล้วเราตอนกิ่งของต้นตัวเมียไปเยอะ เราต้องรอให้ติดลูกก่อนส่งให้เพื่อนไม่ไหว มันใหญ่เกินไป โอเค นี่คือเรียบร้อยแล้วสำหรับ1กิ่ง กับการตอนกิ่ง มะละกอ แก้วกลางดง เฉพาะ นี่นะ แล้วก็ เราก็จะตัดตรงนี้ตัด จัดใบเขาทิ้ง ให้อยู่ในสภาพนี้ ส่วนนู่น คือกิ่งที่ เรากำลังจะตอนสำหรับวันนี้ นี่ ต้นนี้ก็น่าจะประมาณ10กิ่ง ก็โอเค มาลุ้นกันว่ากว่าจะถึงเมษาสวนจะทำให้มันแตกราก แล้วก็พร้อมส่งให้เพื่อนๆได้กี่กิ่ง สวนถึงจะลง ขายอีกที โอเค นี่คือแก้วกลางดงต้นกระเทย ลูกเขา นี่ เรียบร้อย เพื่อนๆคนไหนที่อยาก หัดตอนกิ่งก็หัดดูนะคะ มันง่ายๆ นี่แค่นี้เอง แค่มีเวลาให้เขาหน่อย เพราะว่าต้นยุ่งต้นไม่มีเวลาที่จะตอนวันนี้ เร่งมานั่งตอนกิ่งมะละกอโอ้โห โอเค เดี๋ยวคราวหน้าต้น จะตอนกิ่งอะไรจะทำคลิปให้ดูไปเรื่อยๆ ถ้ามีเวลาเพราะต้นหาขากล้องเจอละ โอเค ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ